สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผ่านไป 3 ชั่วโมงนะครับ 3 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะฮะทดสอบระบบเสียงแล้วครับกับ Toyota Revo Cab นะฮะ คันนี้ FC เชียงรายครับ ชุดโปรโมชั่น 29,900 บาทตู้ฟาด 12 นิ้วฮะ คันนี้เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำตัดด้วยน้ำตาลนะครับ เลือกใช้ไฟเป็นสี warm white ฮะ โอเคนะเดี๋ยวมาดูงานติดตั้งเลยนะครับ อย่างที่เราคุ้นเคยแผงหลัง 8644 ฮะ ไฟสี warm white รุ่งเรืองรุ่งเรืองฮะ Power VR Pro 4 Channel ทำหน้าที่ขับแผงหลังครับสำรองไฟด้วยคาปา KX 1 ล้านไมโครฮะ 5008.1 นะครับทำหน้าที่ขับ 12 นิ้วนะฮะในตู้ฟาดฮะ หรือเรียกว่าตู้ RGB ไฟเปลี่ยนสีได้นั่นเองนะครับ หนักแน่นหนักแน่นเร้าใจเร้าใจกันไปฮะ เดี๋ยวเร่งเสียงให้ดูอีกหน่อยฮะ เร่งมากลำโพงโทรศัพท์แตกนะครับ เครื่องเล่นเดิมปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band ฮะ เครื่องเคาะคมชัดเลยนะฮะ Power VR Pro ตัวใหญ่นะครับ 419 ใต้เบาะทำหน้าที่ขับแผงประตู 8644 ฮะ หุ้มหนังสีดำตัดด้วยน้ำตาลนะครับ เลือกใช้ไฟสีทอง warm white ฮะ คมชัดทุกมิติเสียงครับ เสียงดำคมชัดนะครับ เนื้อเสียงสะอาดสะอ้านนะฮะ สีดำตัดน้ำตาลนะครับ เป็นโทนเข้มๆนะฮะ อาจจะถ่ายแล้วดูยากนิดหนึ่งนะฮะ งานเข้าสายครับผม จากไฮลิงฮะ เข้า1ออก2นะฮะ เก็บงานเรียบร้อยเลยฮะ สวยงามฮะ ถามว่านั่งได้ไหม สบายๆครับผม 12 นิ้ว 170 นั่งไม่ติดหัวแน่นอนฮะ เครื่องเคาะคมชัดฮะ โอเคนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube Studio และ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ฮะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ